กะลีพิศนุโลกกะลีพิศนุโลกบักซักได้เสียโตัวเกีาวนอะไรสิบ้าได้ๆเออตัวนี้แหละเออสิบ้าแขนกุดแขนขาดเดี๋ยวถ้ามีิจิวันนาปลา,า,าสุนว่มาวิมาสสังสถานาการณเมืองในประเทศไทยไปหาเอายางตีนรถมะพราน้ำถนนเหรีเอาถานนหลักตะกันหนะ้ากันไห้รถเที่ยวเซืยรเนี่นยแม่ร่างเงาเราบกักกูเอ๊ะน้ำปลาสุน,นี่ลายคนอยูน่นี่ไปหลายจังหวัดแล้ว เราเรามันนนด้นะกระจายไบ่มีเสียชีวิตกรายไปอระจายไปบ่มีห okay. yeah. ัอ so, ขึ้นก็ัาจาก่างแผนไปจากมูเราอยู่สารัฐอเมรกการจายไปบงมากสัก so ก็บิรงค์อ so ยู่เ so สียงอยอะเีเร so, ื่องเนี่ยลาเรามันแนี่ยกะจายไปประเทศไทยไอสกหกสิบล yeah. yeah. uh, huh, ้านคนเนี่ยนะเสียนกว่าเพระเสียงกว่าเราเลือกตั้งสอสเทราจุดอยู่ด่านท่านี่นะได้หลายกมูนะยอ้ด่านท่านี่สามอำเภอ นองหานทุงน่งฝนบรรดุงบรรดุงสามเออบรรดุงสามสามอมเพื่อนะเออได้หลายก็มูเแล้วครับอ่ะอริักดิีทเนียมนะมูหม้อล้งอยู่เสียเนี่ยเออยับปากยับปากน้าวนนี้แจ้ไปหลายๆัน